ออกมาประกาศว่าจะจับมือแต่งงานก็ว่าช็อกแล้วนะคะ แต่ยังไม่ตกใจเท่าการยกเลิกงานวิวาห์แบบฟ้าผ่าของพี่อ้วน รีเทิร์น กับหวานใจนอกวงการหมอย้งค่ะ ล่าสุดก็เปิดใจกับทีมข่าวบันเทิง Spring News แล้วว่าเป็นเพราะผู้หลักผู้ใหญ่ฝ่ายชายที่นับถือไม่ปลื้ม ให้มีงานวิวาห์ระหว่างชายกับชายค่ะ แต่สินสอดทั้งหมดก็ยกให้จริงตามที่เคยประกาศไว้ทั้งสิ้น แม้จะเสียดายที่เตรียมของทุกอย่างไว้หมดแล้ว แต่เจ้าตัวก็ยอมรับว่าต้องทำใจ และยืนยันว่าความสัมพันธ์ของทั้งคู่เหมือนเดิมเป๊ะ แค่ไม่มีงานแต่งงานแค่นั้นเองค่ะ
งานแต่งงานมันไม่ได้เกิดขึ้นแค่นั้นเองนะคะ เพราะว่ามันมีเหตุผลส่วนตัวเขานะคะ ส่วนตัวเราบางเหตุผลที่ไม่สามารถทำแบบนั้นได้ แต่ว่าคุณหมอก็ยังอยู่กับเราตลอด ผู้ใหญ่ทางที่เขานับถือเนี่ยเป็นบิ๊กบิ๊กอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เตือนมาว่าเขาไม่อยากให้ทำเพราะว่า มันดูเป็นผู้ชายกับผู้ชายแล้วบ้านเขาเป็นคนจีนของชำร่วยเตรียมแล้วเสื้อผ้าเนี่ยคุณพ่อคุณหมอเป็นคนพาพี่ไปตัดเองอะไรเงี้ยทุกอย่างเตรียมหมดแล้วแต่ก็ปล่อยมันมันผ่านไปแล้วอะไรเงี้ยก็ไม่ต่างแต่ตอนนี้เขาสบายใจแบบนั้นเราก็แบบนั้นอะไรเงี้ยอพาร์ตเมนต์ก็เป็นชื่อของเราสองคนแล้วก็ที่จันทบุรีเนี่ยร้อยไร่เป็นที่ของพี่คนเดียวเป็นชื่อพี่เลยคนเดียวยืนยันนอนยันร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะแล้วเขายังบอกแม่เขาว่า ให้แม่เขาว่ามาบอกเราว่าให้หยุดทำงานได้แล้วเขาจะเลี้ยงเอง